วันนี้เราจะมาเปิดเคล็ดลับนะคะในรีวิวรีวิวรีวิวว่าทำยังไงหน้าเราถึงจะใสเด้งดูชุ่มฉ่ำ
ฉ่ำวาว glass skin หน้ากระจก ถึงแม้ว่าจะ stay home แล้วเราอยู่ในหน้าร้อนกันแบบนี้ แต่เราก็จะไม่โทรมนะคะ
เราก็ยังต้องสวยอยู่ เราเคยบอกนี้ว่าเราเป็นคนทาเซรั่มเยอะมาก ลองจริงๆถ้าอยากลองจริงๆว่าเอ้ยมันดีไหม
มึงทาเซรั่มนอนเฉยๆ ไม่ใส่ครีมเลยเหรอ
มันช่วยเรื่องริ้วรอยไหม กระจ่างใสไหม ตื่นเช้ามาอิ่มน้ำไหม เขาเคลมเลยว่าปลอดภัย บอกก่อนว่าตัวเนี้ยใช้แต่งหน้าปุ๊บ มันไม่เป็นคราบนะ
รีวิวรีวิวเพราะชีวิตติดรีวิว
ชีวิตติดรีวิ ว
ทำไมวันนี้มันดูหน้ามันดูแบบ glow กันทั้งสองคนเลย
ก็วันนี้จะมาคุยเรื่องหน้าโกลว์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทำยังไงให้ผิวเนี่ยนะคะเป็น glass skin
ผิวเป็นกระจกเลย
ใช่ จะไม่กระจกได้ยังไงก็ถ่ายบนกระจกเพื่อให้มันสะท้อนขึ้นมาอีกที
จะบอกว่าเทคนิคต่างๆพวกนี้แนะนำว่าให้ทำต่อเนื่อง ไม่มีทางที่ทำหนึ่งครั้งแล้วมันจะใสโกลเลย
ได้ วันนี้ก็เลยจะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากเนะนิดนึงส่วนใหญ่จะเป็นไปค่ะ
อ่ะ อย่างแรกที่พี่ปายนะคะทำเพื่อให้ผิวของเราใสในทุกๆวันก็คือการกินวิตามินเป็นอันดับที่หนึ่ง
วิตามินอะไรทำให้ผิวใสบ้างคะ
วิตามินก็อย่างวิตามินซี อย่างที่พี่แนะนำก็เคยมีแบบพวก grape seed เรานะ เราเน้นเราแล้วกันว่าเราจะเป็นคนกินวิตามินจากช่วงที่เราเป็น เช่น ถ้าช่วงนี้เป็นสิวจะกินพวกที่มันลดรอย ช่วงนี้ตากแดด เคยกินวิตามินกันแดดช่วงไปดำน้ำเหมือนกัน
วิตามินกันแดดคืออะไรวะ
มึงมันมีจริงวิตามินกันแดดช่วงไปดำน้ำมันโอ
มี กูซื้อวิตามินกันแดดอะจากร้านหมอที่เป็นร้านหมอที่กูหา
ควรมาก
เช่นแบบพรเกษมหรือนั่นนี่นี่นั่น กูจะบอกเลยว่ากูจะไปออกแดดขอวิตามินกันแดดหน่อย
มีจริงๆถูก
แต่ก็ไปลองหากันดูเนาะ หรือถ้าอย่างแม่ออนชอบแนะนำแบบบอกให้เนกินวิตามินมะเขือเทศ บอกว่ากิน2เม็ดหรืออะไรเนี่ยช่วยกันแดดเห็นนางบอก
ใช่ ช่วยหมดถึงพวกคอลลาเจนก็จะช่วยให้ในเรื่องของเวลาเรารู้สึกว่าหน้าเราแห้ง ผิวเราอิ่มฟู ถึงบอกว่าเราไม่ได้กินวิตามินทุกตัวในวันเดียวกัน
ส่วนคอลลาเจนก็มีทั้งแบบชงและแบบกิน
แบบเม็ด
ส่วนใหญ่ถ้าแบบชงอ่ะกูก็จะเลือกง่ายๆแบบพวกเมจิก เลือกได้ตามปกติเลยเนาะที่แบบบางคนชอบมีรส
ตามที่ชอบ มีชอบมีรสไม่มีรสมีคาว
หรือไม่มีรส
กินคาวได้ไม่ได้แล้วแต่คน อันที่สองนะคะ นั่นก็คือการทาเซรั่มของเราในทุกๆวัน เราเคยบอกเนี่ยว่าเราเป็นคนทาเซรั่มเยอะมาก
กูเชื่อ วันนี้มันบอกว่ากูจะมีมาแบบแนะนำเซรั่มใหม่ แล้วเวลากูป้ายยามึงอะเวลากูจะไปซื้อครีมเว้ย คือมันก็จะซื้อตามกูทุกเซรั่ม กูอยากรู้ว่ามึงเอาเวลาไหนไปใช้เซรั่มที่มึงซื้อตามกู
อันไหนที่อยากลองจริงๆ สิ่งที่กูทำคือกูจะใช้เวลาประมาณ3วันในการทาเซรั่มตัวนั้นตัวเดียวแล้วก็นอนอย่างเช่น
ตัวเดียวเลยแล้วมีครีมต่อไหม
ไม่มีเลยถ้าอยากลองจริงๆว่าเอ้ยมันดีไหม
เลยเหรอ
มันช่วยเรื่องริ้วรอยไหม กระจ่างใสไหม ตื่นเช้ามาอิ่มน้ำไหม
พอล่าสุดเนี่ยก็คือขี้เกียจใช่ปะเราก็อยู่แต่บ้านก็เลยบางทีก็ทาแต่เซรั่มแล้วก็นอนเหมือนกัน แล้วบางทีก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ชุ่มชื้นมากแต่มึงกูรู้สึกเหมือนกับกูแพ้น้อยลงพอด้วยความว่าบางทีแบบไม่ได้ใช้อะไรเยอะๆแล้วมัน
เป็นไปได้ เพราะว่าหน้ามึงปกติเป็นคนแพ้เยอะไง
แล้วพอกูประโคมเยอะๆบางทีก็คันนะมึง
เพราะมันไม่รู้ไงว่าเกิดจากอะไร อย่าง
อีแมวอย่าหัวละ
มึงเข้าใจไหมว่าเหมือนสาร A อาจจะไม่เข้ากับสาร B สาร A คืออยู่ในตัวที่1สาร
อ๋อ
B อยู่ในตัวที่2พอมึงใช้รวมกันมึงอาจจะเกิดปฏิกิริยา
A กับ B ตีกัน
ตีกันเป็นไปได้
มีเรื่องหนึ่งที่กูไม่เคยเล่าให้มึงฟังกูจะไปซื้อเซรั่มของกูมันก็บอกว่าอันเนี้ย BA แนะนำว่าให้หน้าตึงมันก็บอกมันซื้อด้วยเลยสรุปมึงรู้ป่าวว่ากูไม่รู้จะเอาเซรั่มไอ้ fresh อะไอ้หน้าตึงอะไปลงไหน มึงใช้ยังถามจริง
กูใช้ทุกอันเลย
แล้วใช้ตอนไหน
ปกติกูจะลงแบบพวกที่เป็นใสมากๆเป็นน้ำๆก่อนอ่ะอย่างอันนี้เลยละกันแกลมอันนี้เป็นอันที่กูจะเอามาป้ายยามึงวันนี้
เออ
แกลมอันที่กูเจอแล้วกูชอบมาก
แล้วยังไง
ขอดูหน่อยค่ะ
อันนี้
ยื่นมา
แตน เหตุผลที่จะมาแนะนำให้เนะเพราะว่าเนะเนี่ยเป็นคนแพ้เยอะแกรมเขาไม่ใส่น้ำหอมเขาไม่มีพาราเบนคือเขาไม่มีหลายอย่างมากเขาไม่มี7อย่างไม่มีสารประหลอดอะไรเงี้ยคนท้องใช้ได้
อ้าวแล้วเซรั่มปกติคนท้องใช้ไม่ได้หมดทุกอันเนาะ
ไม่ได้มึงไม่ได้บางอันถ้ามีพาราเบนมีสารประหลอดคือเขาไม่ได้มานั่งบอกมึงว่าอันเนี้ยมันไม่มีเพราะว่าของเขามีหรือไม่มีกูไม่รู้วิตามินหลายๆอย่างคนท้องก็ใช้ไม่ได้รวมถึงการทาก็เหมือนกันคนท้องก็ใช้ไม่ได้คนท้องทำสีผมนี้ก็ไม่ได้นะแต่อันเนี้ยมันเป็นอันที่กูรู้สึกว่าตื่นเช้ามามันชุ่มชื้นคือการลองคือทาอันนี้ตัวเดียวตื่นมาแล้วล้างหน้า
อืม แล้วดีขึ้นยังไง
ดีขึ้นมึงเขาช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเพราะกูเป็นคนชอบหน้าแห้งความชุ่มชื้นริ้วรอยรอยฝ้ากระคือมึงมันช่วยหลายอย่างมากมันไม่มีกลิ่นเลยไม่มีกลิ่นเลยจริงๆแล้วกูถึงแบบเป็นคนที่ชอบอะไรแบบเนี้ย
มันช่วยอะไรบ้าง เฮ้ยไม่มีน้ำหอมเล ย เฮ้ยแล้วคือหนืดกับกำลังดีนึกออกปะ เฮ้ ย
แล้วพอทานะตื่นมา
รู้สึกชุ่มชื้น
เดี๋ยวลงรูปให้ดูหน้าสดเมื่อเช้ามันแบบเหมือนมันวาวขึ้นอะ
อันนี้ปะที่มึงบอกว่ามีส่วนผสมจากดอกไม้อะไร7ชนิดที่มึงมาแบบ
ใช่มันมีส่วนผสมจากดอกไม้หลายอย่างมาก
มันมาโมฉันแล้วมันก็ไม่ยอมให้กูเลยสักนิด
เขาบอกว่าเป็น Brightening Pro Booster นะคะอวดผิวสวยเปล่งประกายสะกดทุกสายตาสิ่งที่กูชอบเลยคือเอาจริงนะเนะกูเป็นคนหนึ่งที่เวลาดูทีวีแล้วกูชอบซื้อตามในเวลาที่เขามาขายของกูเป็นหนึ่งในลูกค้า
กูชอบอย่างหนึ่งเลยนะที่ดมแล้วไม่มีกลิ่นจริงๆเพราะว่า
ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นจริงๆ
สำหรับคนหน้าแพ้ง่ายอย่างเนี้ยเขาบอกว่ามีดอกไม้7ชนิดเนี่ยกูกลัวแล้วปึ้งพอมาดมไม่มีกลิ่นอันเนี้ยกูจะไม่แพ้แล้วเนี่ยไม่รู้สึกคัน
ไม่กลิ่นเลย ไม่มีกลิ่นเลย แล้วเขาก็บอกว่าอันนี้มีไฮยาด้วยใครที่ชอบไฮยาแต่บอกก่อนถ้าใครที่แพ้ไฮยากูไม่ชัวร์นะแต่กูไม่แพ้กูชอบมากเขามีส่วนผสมอะไรสักอย่างหนึ่งควาเซล
กูรู้ว่าส่วนผสมนี้คืออะไรเนี่ยถ้าเกิดทากูจะรู้สึกตึงๆเพราะเขามีส่วนผสมที่ทำให้เหมือนกับคล้ายๆสารโบท็อกซ์เพราะฉะนั้นหน้าจะยกกระชับแล้วก็จะตึงแบบระดับหนึ่งตามแบบธรรมชาติ
ถูก คล้ายๆโบท็อกใช่ๆ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือสำหรับกูนะเพราะมันคือความปลอดภัยเว้ยเพราะว่าเวลามึงซื้อมึงไม่รู้หรอกเอ้ยมันปลอดภัยไม่ปลอดภัยแต่อันเนี้ยคือเขาเคลมเลยว่าปลอดภัยเอาจริงปะ
ขอใช้บ้างได้ยัง
กูแอบดูจากมารีเบอร์เนอร์มา
อ๋อจริงเหรอ
จริงๆ
มันแอบไปดูอีก YouTube นึงแล้วมันก็มาซื้อตามแล้วก็มารีวิว
โอเคไม่พูดละ
ร้านนี้ซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
กูซื้อมาจากแฟนเพจของเขา
เพราะฉะนั้นเป็น booster เพราะฉะนั้นมึงจะใช้เช้าก็ได้เย็นก็ได้แล้วก็จะ
ถูกต้อง
boost ให้ผิวกระจ่างใสขึ้นเนาะ
ปกติกูใช้ตอนกลางคืนแล้วตอนเช้าอ่ะก็จะใช้สลับกับเซรั่มบางตัวก่อนแต่งหน้า
กูรู้สึกว่านี่เขาจะทำให้ดูแบบผิวแข็งแรงขึ้นด้วยปะ
ใช่ใช่ผิวแข็งแรงบอกก่อนว่าตัวเนี้ยใช้แต่งหน้าปุ๊บมันไม่เป็นคราบนะ
เออเซรั่มบางตัวใช้แล้วครับเป็นคราบรู้ใช่ปะ
กูชอบมาก รู้เกลียดมาก
แล้วที่ถูออกมาแล้วอุ้ยเหมือนขี้ไคลแล้วกูสนุกมากเลยเหมือนแบบ
ใช่แล้วอีเนี้ยชอบโทรมามึงทำไมมันแบบมันเป็นดูเหมือนแบบกูถูกออกมาเป็นที่ใครวะไม่ใช่มึง
แล้วทำให้แต่งหน้าเราก็คือหน้ารู้สึก glow ขึ้นปะ
glow ขึ้น กูเคยทำแบบนี้ในช่วงบางวัน กูจะเอามาแค่นี้ แล้วกูก็จะแตะช่วงประมาณแบบนี้
นั่นน่ะ
พี่ปายผู้มีเทคนิคตลอดเวลานะคะทำไมต้องแตะแค่ตรงนั้นหรอคะ
แตะหลังแต่งหน้าแล้วด้วยเหรอ
หลังแต่งหน้า เหตุผลที่แตะช่วงบริเวณนี้จะเป็นช่วงที่มันตกกระทบแสงแล้วหน้าเราก็จะไปกด
แล้วก็ใส่ไฮไลท์ต่อครับนี่ไง
ทำไมไปทำกับหน้าเพื่อนทำไมไม่ทำกับหน้าตัวเอง
เฮ้ยดู
ดีปะ
ดี นะ
รำคาญ
ถ้าใครอยาก glow นะคะก็ต้องซื้อแกลม
แกรม
ตอแหลปะ
แค่เนี้ยเหรอ
มีคนมา อันต่อมาวิธีการที่อยากให้ผิว glow แบบตื่นเช้ามาแล้ว glow เลย คือการมาร์กหน้า มึงรู้ป่าวว่าช่วงนี้กูมาร์กหน้าบ่อยมากเพราะกูมีเวลาว่างเยอะมาก การเลือกมาร์กหน้าของกูจะเลือกจากการที่ถ้าวันนี้โดนแดดกูจะเว้น1วัน พรุ่งนี้กูจะเลือกมาร์กที่เพิ่มความชุ่มชื้นขั้นสุด
ถ้าวันนี้โดนแดดเลยต้องมาร์กอะไร
กูไม่มาร์กกูรู้สึกว่าหน้ามันบาง ผิวหน้ามันอ่อนแอ
ใช่
แล้วบางครั้งบางอย่างสมมติถ้าเป็นวิตามินซีเลย มันจะทำให้เหมือนแบบกูรู้สึก
อ่า
แสบสัสๆเลยอ่ะ
ว่าหน้ากูมันแสบ มันแสบใช่ป่ะ กูไม่รู้สึกคนเดียวใช่ป่ะ
เพราะฉะนั้นกูก็จะเอาอันที่เป็นชุ่มชื้นแต่อันเนี้ยกูใช้ไปแล้วหมดมันเป็นหน้าเด็กเดี๋ยวกู insert ให้คนถามมาเยอะมากเหมือน 2-3 วันก็จะเริ่มเป็นอะไรที่มีวิตซี
ใช่ กูจะมาร์กติดติดกันเลย ถ้าช่วงที่กูใช้หน้าใช้ผิวหนักๆ คือกูจะใช้เลยอย่างอันนี้นิวเคลียร์ส่งมา อันนี้กูก็ชอบ อันนี้มันเป็นเรื่องของความชุ่มชื้น
คิวมูเหรอไม่รู้มันเรียกว่าอะไร
QQ มูเราชอบใช้สูตรชุ่มชื้น เราไม่ค่อยใช้สูตร whitening เพราะว่าเราไม่อยากให้หน้าเราแบบอ่อนแอและขาวเกินไป เพราะเรายังเจอแดดอยู่
เรารู้สึกว่าสูตรชุ่มชื้นอะก็ทำให้หน้าขาวใสระดับหนึ่งแล้วนะ
ถูกต้อง
คือต้องอ่านดีๆนะว่าอันไหนที่ใช้ได้ everyday use กับบางอันไม่ใช่ใช้ everyday use
ใช่ไม่ได้ วิตซีใช้บ้าง แล้วถ้าช่วงที่เป็นสิวมีรอย กูมาร์คใช้สูตรที่เป็นผิวเป็นรอยด้วย
อันเนี้ยของนิวเคลียร์เขาบอกว่าใช้ได้ทุกวันนางบอก
ใช้ได้ทุกวันจะใช้สลับกับสูตรที่เป็นแบบว่า
เขามีเยอะแยะ
wrinkle อะรอยริ้วรอย
อ่ะก็คือชุ่มชื้นกับริ้วรอย
กูเน้นสองอย่างนั้นเป็นหลักซึ่ง
แล้วก็อันนี้ก็ดี Origin ที่มันเป็นมาร์คทาสีดำอะที่เป็นเหมือนมันดูดสิ่งสกปรกออกอะอันนั้นก็ใช้ดี
เหมือนดีท็อกซ์เหรอ
ใช่คล้ายๆรวมถึง
เหมือนดีท็อกเป็นกระปุก
overnight mask ก็ดี overnight mask ก็คือเหมือนทาพอกแล้วนอนไปเลย ตื่นเช้ามาเวลาเอาน้ำพอล้างหน้าจะรู้สึกเหมือนยังลื่นอยู่ อันนั้นก็จะทำให้ผิวของเราใสขึ้น แนะนำว่าถ้าอยากผิวใส เอาให้สูตรพวกฉ่ำน้ำชุ่มน้ำและใช้เซรั่มพวกฉ่ำน้ำมันจะช่วยให้ผิวของเราโกลว์ขึ้นมา อยากรู้อันเนี้ยที่มึง
<laughs> มันไม่บอกกูเรื่องแกมกูเลยบอกอันนี้ป่ะ
อะไร
ไม่อันนี้ก็คืออันนี้ไม่มีสปอนนะกูก็ลองซื้อมั่วเหมือนกันมันเป็นมาร์คใต้ตาเว้ย ดีเฮี้ยสามารถ
อ๋อมันเป็นชิ้นเลยปะ
เฮ้ย
ใช่มึงตักได้เลยแล้วมึงจะไปแปะตรงไหนก็ได้แล้วมันมีสีสูตรอย่างเงี้ยแต่ของกูเลือกอันเนี้ยอ่ะมึงลอง
อะไร
แล้วก็แปะได้เลยมึงสามารถแปะตรงนี้ก็ได้ตรงนั้นก็ได้แล้วมันเย็นสดชื่นมึงแล้วตาหายบวมเลย เข้าตาแหละ
ก็เข้าตาเหรอคุ้มไง
<laughs> มึงก็แปะตรงนี้ได้ด้วยนะเนี่ย
อ่าลองแก
ร่องแก้ม
เฮ้ยกูทำเหมือนกันนะกูเอา
อ้าวทำขาดเฉย
<laughs> เวลาปกติเรามาร์กเสร็จอะมึงรู้ป่ะกูชอบเอามาร์กมาแปะที่ตัวด้วยเว้ย
เอามาแปะตัวกูทำตอนที่กูไปเพ้นกลางแดดยี่ห้อ แชงพลี
อย่าง
ของ
คือยากมาก
น้อยขอดูแพ็ก
เกาหลีอะ
เลย
เกจหน่อยละกัน
ของเกาหลีไปหาดูแล้วกันนะและเทคนิคสุดท้ายนะคะถ้าอยากให้หน้าฉ่ำวาว
ได้
มีอีกเหรอ
นั่นก็คือ
ไฮไลเตอร์
ไฮไลท์ค่ะไลท์เข้าไปไลท์ตรงนี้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 มันจะช่วยให้หน้าเราฉ่ำวาว glow ประหนึ่งว่าอุ้ยหน้ามันแต่ก็ไม่มันนะเอ๊ะหรือจะยังไงดี
อะโคปะ
โห
glow
น้องเพิ่งไปทำจมูกมาปะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เนี่ยตรงนี้ด้วยจากภายในสู่ภายนอกอันนี้ก็จบสุดท้าย แล้ววันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบผิวฉ่ำวาวแบบฉบับรีวิวรีวิวนะคะ
ใช่ค่ะฝากไว้นะคะ
ใครมีเทคนิคไหนที่แปะใต้ตาอันไหนที่มันดี
ใช่อยากได้มาก
หรือว่าอยากให้เราลองอันไหน ถ้าคุณขอเราลองให้บอกมา
เราลองให้ อย่าลืมแกรมนะคะ390เองมึงรู้ปะ
จริงเหรอ
โอ้ราคา